สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังฮะเป็นพระสมเด็จยุคปลาย พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม เป็นพุทธศิลป์ที่มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ลักษณะของพระพักตร์ก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ เนื่องจากมี คางที่แหลมนะฮะไปสอดรับกับพระศอหรือลำคอ แล้วตรงศีรษะตรงพระรัศมีหรือว่าเกศก็แหลมขึ้นไปนะครับ จากนั้น พระกันก็มีตุ่มพระกันทั้งสองข้างนะฮะทำให้ลักษณะของพระพักตร์ จึงมีรูปร่างคล้ายกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ องค์นี้ลักษณะของพิมพ์ทรงออกไปทางคล้ายๆกับองค์หลวงพุธนะครับ แต่เส้นสังคติตรงหน้าอกเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ พระยุคปลายจุดสังเกตอันดับแรกเราต้องดูตรงเส้นขอบกระจกหรือเส้นบังคับพิมพ์นะฮะองค์นี้ด้านขวาเห็นชัด ด้านซ้ายเห็นชัดนะครับส่วนด้านบน ก็พอมองเห็นนะฮะจากนั้นก็มาดูการนั่งนะฮะการนั่งเราจะเห็นพระบาทซ้ายแล้วก็หน้าแข้งซ้ายคมชัดนะครับ แล้วก็จากนั้นมันสังเกตดูที่ฐานสิงห์นะฮะฐานสิงห์ จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้นนะฮะแอนตกท้องช้างเล็กน้อยแล้วก็หัวฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้างนะครับส่วนฐานล่างสุดหรือฐานเขียง ปลายฐานด้านขวา จะตัดเฉียงแล้วงอนขึ้นเล็กน้อยนะฮะส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงขวา องค์นี้ดูจากรูปภาพนะฮะลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะโอเคนะฮะแล้วก็เราเห็นก้อนมวลสารสำคัญ ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดานนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มี โค้งเล็กน้อยนะฮะไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ตำแหน่งที่เราดูตรงนี้นะเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาคล้ายๆกับพระที่อยู่ในกุฏิของขุนพรหมนะฮะ แล้วก็ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา มาดูด้านข้างกันนะฮะด้านข้าง จากการที่เราเห็นรอยปีรอยแยกตามขอบนะฮะก็บ่งบอกว่าพระองค์นี้ เป็นพระที่ถูกตัดขอบด้วยมือนะฮะเป็นลักษณะของแฮนด์เมดนะครับ ด้านในองค์พระก็งดงามนูนเด่นนะฮะ พระอุระ นูนสูงนะฮะแล้วก็ลาดเอียงมาตรงหน้าท้องนะฮะ เราเห็นเส้นสายของสังคติชัดเจนในรูปฝั่งขวานี้นะฮะ ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ พระเกศแกะได้อ่อนช้อยนะฮะแล้วก็ผ้าสวมออกไป เส้นชายจีวรเห็นชัดเจนนะฮะฐานล่างสุดนะฮะ ก็พอมองเห็นร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาวนะครับซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ ปัจจุบันนะฮะกล้องกำลังขยายสูงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้อง ควรจะมีไว้ศึกษาสะสมพระสมเด็จหรือพระเครื่องชนิดอื่นนะฮะ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงด้านหลังนะฮะจะสังเกตเห็นมวลสารซ่อนอยู่ในเนื้อนะฮะมีทองคำด้วยตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นลักษณะของสีเขียวนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของเศษลักเก่า มีจุดดำจุดแดง นะฮะของเกสรดอกไม้ของว่านร้อยแปด แล้วก็ของพวกผงถ่านนะครับ อันนี้เป็นลักษณะปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ พระองค์นี้แสดงว่าถูกเก็บในพื้นที่ที่มีความชื้นพอสมควรนะแต่ก็ยังโชคดีที่ว่า ปูนที่งอกลักษณะแบบนี้ จะเกิดที่ด้านหลังองค์พระไม่เกิดด้านหน้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าโอเคนะฮะเราจะสังเกตเห็นมวลสารมีลักษณะที่เป็นสีทอง แล้วก็สีเงินแวววาวนะครับ ก็เป็นลักษณะของ ทองคำ แล้วก็ผงตะไบเงินตะไบทองนะฮะหรือว่าทรายเงินทรายทองนะฮะ พวกจุดดำของว่านร้อยแปดของเกสรร้อยแปด แล้วก็ของผงถ่านก็ปรากฏให้เราเห็นชัดเจน อันนี้เห็นลักษณะของมวลสารที่ซ่อนอยู่ในเนื้อนะฮะ มีทั้งดินสีฟ้าดินสีเขียว ดินกำแพงเศษว่านเศษลัก นะครับ ทองคำ ผงวิเศษผงพุทธคุณนะฮะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นลูกเป็ดขี้เหร่นะฮะดูจากรูปภาพก็ไม่นึกว่าจะมีมวลสารจัดจ้านขนาดนี้นะครับ เห็นอย่างนี้ก็สบายใจนะฮะ ที่สบายใจก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะผิวเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาหนานะฮะ นอกนั้นเราก็ยังเจอมวลสารต่างๆมากมายนะครับ อันนี้เป็น หัวไหล่ซ้ายนะฮะ ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ เนื้อตรงหน้าอกก็มีการเซ็ตตัว มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านซ้ายนะฮะตรงนี้เป็นพื้นนอกคูหานะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านขวานะฮะ เส้นซุ้มมีการม้วนเข้านะผิวมีการเซ็ตตัว ในเนื้อมีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะเม็ดนี้เป็นดินกำแพงตรงนี้เป็นดินสีฟ้าตรงนี้เป็นดินสีเขียวตรงนี้เป็นเศษว่านนะครับ เรายังเห็นจุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณด้วยนะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มนะฮะตรงนี้เป็นทองคำบ่งบอกว่าพระองค์นี้นะฮะเป็นพระที่โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ อันนี้เป็นพื้นคูหาตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ เนื้อค่อนข้างจะแก่น้ำมันนะฮะ พระเนื้อพระสมเด็จแท้ๆนะฮะเราดูเราจะเห็นความ หนึบนุ่มความมีชีวิตชีวานะครับ ถ้าเป็นพระเลียนแบบพระใหม่พระเรซินพระปูนปลาสเตอร์นะดูแล้วเนื้อจะแข็งกระด้าง จืดชืดไม่มีชีวิตชีวานะครับไม่หนึบนุ่มแบบนี้นะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานเฉียง ด้านขวานะตัดเฉียงเล็กน้อยแล้วก็ปลายงอนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานเฉียงด้านซ้ายมีเส้นเชื่อมจาก หัวฐานลงไปที่เส้นซุ้มนะครับ ก็บางพิมพ์ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่มีทุกพิมพ์นะฮะ ไม่ใช่จะเป็นจุดตายว่าไม่มีแบบนี้จะเก๊นะฮะเพราะว่าแม่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังมีเป็นจำนวนมากนะฮะ มีหลักฐานยืนยัน เป็นวัตถุพยานนะครับ ก็คือแม่พิมพ์ทั้งหลาย จากที่เราเห็น อันนี้เป็นฐานสิงห์เนี่ยหัวฐานด้านซ้ายนะฮะ สังเกตดูผิวนะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ สูงสูงต่ำต่ำ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะฮะ ดูตรงไหนก็จะเจอมวลสารนะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพงอันนี้เป็นเศษลักเศษถาดนะฮะ อันนี้เป็นจุดดำจุดแดง มีลักษณะของปูนงอกตรงหัวเข่าด้วยนะฮะตรงนี้เป็นลักษณะของพระบาทซ้าย อันนี้เป็นลักษณะของเศษลักเก่านะฮะเห็นชัดเจน มีเศษลักเก่าปรากฏที่เราเห็นแบบนี้ก็สบายใจได้นะฮะเพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังจะมีเอกลักษณ์แบบหนึ่งก็คือ มีการลงรักเพื่อรักษาเนื้อพระไว้นะฮะ ลักที่ว่าอาจจะเป็นน้ำลัก ยางว่านน้ำอ้อยหรืออะไรก็ตามที่คนโบราณคิดว่าเมื่อ ใช้คลุมผิวพระแล้วพระองค์นั้นจะมีอายุยืนยาวคงทนถาวรนะครับ อันนี้เป็นวงแขนนะฮะ วางค่อนข้างจะ balance งดงามแขนซ้ายนะจะทิ้งตรงกว่าด้านด้านขวานะฮะ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นชัดเจน พระอุระก็งดงามนูนเด่นนะฮะผิวเป็นผิว พระกรูดนะฮะ มีสูงมีต่ำมีทองคำปรากฏให้เราเห็นนะฮะ เส้นซุ้มบนนะฮะพระเกศก็พาดซุ้มออกไป ตรงนี้เป็นมวลสารดินสีฟ้านะครับ ความเป็นธรรมชาติชัดเจนนะฮะ ไม่เว้นแม้กระทั่งพระพักตร์นะฮะผิวก็มีการเซ็ตตัว มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นหลายจุดนะฮะก็เป็นอัตลักษณ์เฉพาะองค์นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ พระศอองค์นี้ค่อนข้างจะสูงนะฮะเห็นความสูงชัดเจนนะครับ ตรงหน้าอกก็มีความงดงามนะ หัวไหล่ทั้งสองข้างบางสมดุลนะฮะ เราเห็นทองคำตรงนี้ด้วยนะครับ ดูเนื้อพระส่วนนี้นะฮะที่เราเห็น แบบนี้ก็คือพวก เศษลักเก่านะครับ ซึ่งเป็น ลักที่ลงไว้เพื่อรักษาเนื้อพระนะครับ แล้วก็หลุดล่อนออกไปตามธรรมชาติ ดูตรงไหนเราก็เจอมวลสารทุกที่ที่เราดูนะครับ เจอการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ถือว่าโอเคนะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาหนานะครับ มวลสารสำคัญก็ปรากฏให้เราเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทองคำ ดินสีฟ้าดินสีเขียวจุดดำจุดแดง เศษลักเศษถ่านเศษว่าน แล้วก็ผงวิเศษผงพระพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะฮะแล้วก็ หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ มีสูงมีต่ำ พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะ ต้องใช้เวลาหลายสิบปีเป็นร้อยปีนะครับที่จะเกิดผิวลักษณะแบบนี้ได้นะฮะ มีความแกร่งนะครับ มวลสารปรากฏชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทองคำ จุดดำจุดแดงดินสีฟ้าดินสีเขียว ผงวิเศษผงพุทธคุณ อนาคตนะฮะ ถ้าท่านศึกษาสะสมพระสมเด็จในสไตล์ของ อนุรักษ์นะฮะแล้วก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์หลักธรรมชาติวิทยามา เป็นแนวทางในการศึกษาสะสม ก็จะได้พระแท้ๆนะฮะซึ่งพิสูจน์ได้ด้วยหลัก วิทยาศาสตร์นะฮะ ซึ่งในอนาคตจะมี ความง่าย ต่อการพิสูจน์มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ลักษณะของธรรมชาติวิทยา การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะฮะแล้วก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์ พิสูจน์แบบนี้รองรับแบบนี้จะเป็นที่ยอมรับ ใน ทั่วโลกนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นไปด้านบนนะฮะเพื่อจะหยดน้ำยาเช็คแผ่นไซส์ จะหยดตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้หยดลงไปแล้วนะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดีไม่กระจายหายไปนะฮะ ตอนนี้ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นนะฮะแต่ก็ มองไม่ชัดต้องปรับโฟกัสอีกหน่อยนะครับ ลักษณะสีสันของฟองอากาศก็คล้ายๆกับเนื้อพระ ทำให้มองลำบากนะครับ แต่เมื่อเห็นน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีฟองอากาศขึ้นมา ให้เราเห็น ถ้าเป็นพระใหม่พระปูนปลาสเตอร์พระเรซิน น้ำยาเวลาหยดลงไป ก็จะไม่เป็นเม็ดกลมแบบนี้นะฮะจะกระจายหายไปเลยนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะฮะ ถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ เช็ดน้ำยาออก ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะมาดูด้านบนนะฮะตรงนี้เป็น เส้นซุ้มบนสุดนะฮะ และมีพระเกศพาดออกไปนะครับ มีมวลสารสีฟ้าปรากฏให้เราเห็นนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของมวลสารสีเขียวนะฮะ อันนี้เป็นเศษว่าน อันนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ตรงพื้นคูหานะฮะผิวก็มีสูงมีต่ำนะครับ เนื้อพระองค์นี้น่าจะผสมน้ำมันตังอิ้วค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ จึงมีลักษณะของ เนื้อที่ใสหนึบนุ่มนะครับ เหมือนมี น้ำอะไรหล่อเลี้ยงอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นเม็ดทองคำ ตรงนี้เป็นเศษลักนะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ จำลองพุทธพิมพ์พุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ มีลักษณะ ของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มวลสารจัดจ้านนะฮะ โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์และก็เมตตามหานิยม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ